นี่ค่ะอู้อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ใหญ่งามๆเลย ห่วย บัดดีข่อยอีดุกดิก เพิ่นน่ะอันนั้นเพิ่นออกจากเย็นดีบ่หรอกท่านได้ออกโอ้เพิ่นน่ะ โอ้สวยงาม ต้องหาดีๆค่ะพี่น้องมันอยู่ใต้ใบไม้พุ่นน่ะ โอ้สวยมากเลย นี่ค่ะพี่น้องโอ้สวยมากเลยเห็ดตาโลของเฮาเนาะค่ะ โอ้เพิ่นน่ะพี่น้อง ดอกงามแฮง เห็ดตาโลค่ะพี่น้อง เหมือนเยลลี่เลยค่ะเป็นคือเยลลี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะค่ะ เห็ดตาโลที่เฮาเก็บมาค่ะพี่น้อง เก็บมาได้แล้วคุณแม่เราก็เอามาล้างอีกรอบนึงเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาด อันนี้อยู่ในหม้อนี่คือล้างแล้วเนาะ ล้างเสร็จแล้วนะ
ดอกบานมัน
อืมอันนี้คือดอกที่มันบานแล้วเนาะเราเอามานี่ล้างแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้เราล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เห็ดตาโหลเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่เก็บมาแล้วแม่เราก็มาล้างทำความสะอาด บ่มีขี้ดินดอกค่ะพี่น้องล้างง่ายอยู่ เรามาเปิดตู้เย็นเพื่อที่สิ เอาเห็ดตาโหลที่เรา ฟิตไว้เนาะพี่น้อง ฟิต ฟิตแข็งไว้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดตาโลแช่แข็งเนาะเรา เอามาแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามา ลวกเนาะบ่ถึงกับว่าต้มเนาะค่ะพี่น้องลวกให้สุกเสร็จแล้วเราก็ฟิตไว้ ใส่ถุงซีลใส่ถุงซีลอย่างดี ฟิตไว้ในช่องฟิตค่ะพี่น้อง แล้วเราสินำไปต้ม เพื่อที่จะทำ ขนม ทำขนมหวานเห็ดตาโลเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดให้กินนำกันเนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่กะทิกล่องเนาะค่ะพี่น้องกะทิกล่อง ได้อั่น ใบเตยค่ะใส่ใบเตยเนาะ ใส่ใบเตย เดี๋ยวรอให้อั่น เราอุ่น เห็ดตาโลที่ว่าเราซีลไว้เนาะ แพ็กซีลใส่ตู้เย็นไว้เมื่อกี้นี้ อันนี้คือขนุนเนาะค่ะ เป็นอั่นขนุนสุก บักมี่สุกบ้านเราค่ะ บักมี่ขี้เมาเนาะ โอ้ บักมี่ขี้เหล้าเพิ่นว่าบ่แม่นมี่ขี้เมา <laughs> บักมี่ขี้เหล้ามันก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มันบ่เป็นชิ้นเนาะ สิเราสิเตรียมฉีก ฉีก อันนี้คือฉีกแล้ว ฉีกแล้วเดี๋ยวสิเอาไปจะใส่เพิ่มความหอมอีกเนาะค่ะ อันนี้คือเราต้มค่ะพี่น้อง ต้ม ต้มอีกทีหนึ่ง อันนี้หลังจากที่เราฟรีซไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง อาจสีก็สิบ่ สีก็สิบ่คือตอนที่เราเก็บมาใหม่ใหม่เนาะ สีมันก็สิเริ่มเปลี่ยน ก็จะเป็นน้ำตาลบ้าง เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราฟรีซไว้ อั่น โดนแล้ว ต้มแล้ว ต้มเห็ดตาโล่ ตั้งไฟให้เดือดค่ะพี่น้อง อืม เด้อ ตั้งไฟให้เดือด แล้วก็สิเคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะค่ะ เทลงไปเลยบ่ได้ตวงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งชิมอีกทีหนึ่ง ใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงแล้วก็สิเคี่ยวเพิ่นก่อน อีกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่มความหวาน นี่เพิ่นก็แตกแล้วค่ะพี่น้อง ตาลทรายแตกแล้ว เราก็ใส่กะทิ ใช้กะทิกล่องนะคะ กะทิกล่องค่ะพี่น้อง ใส่กะทิลงไปเลย อันนี้คือ ใช้กะทิกล่อง ปิดฝาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งค่ะ รอให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจั่งเอาใบเตยลงแล้วค่อยเอา เห็ดตาโล่ที่เราต้มไว้ลงค่ะพี่น้อง เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องได้ยินเสียงนะ เดือดแล้ว อันนี้เราก็ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วย แล้วก็สิชิมเบิ่งก่อนเนาะว่า มันหวานได้ที่ไปหรือว่ามันมันได้ที่ไป เราจั่งเพิ่มลงไปอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สิเอา อ่า เห็ดตาโล่ที่เราต้มไว้เนาะค่ะ เห็ดตาโล่ที่เราต้มไว้เรียบร้อย ลงไปค่ะ ต้มไปนำกันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ อืม นี่คือเราชิมแล้วค่ะพี่น้อง เป็นรสชาติที่ต้องการแล้วเนาะ แล้วเราสิใส่เห็ดตาโล่ลงไปค่ะ นี่คือเห็ดตาโล่ที่เราต้มไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่ก็ ขนุนสุก แล้วก็ใบเตยเนาะค่ะ เราเตรียมไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราสิใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราสิใส่เป็น เห็ดตาโล่ลงไปก่อนค่ะ นี่เห็ดตาโล่เรา เดี๋ยวเราสิใส่ลงไปก่อน ต้มสักพักหนึ่งค่ะ นี่เดี๋ยวเราใส่เห็ดตาโล่ลงไปเลยนะคะ นี่เห็ดตาโล่ของเรานะคะ ใส่เห็ดตาโล่ลงไปเลย เห็นบ่คะ อืม เดี๋ยวเราสิต้มไปอีกสักพักหนึ่งเนาะค่ะ ต้มให้เข้ากันกับ กะทิ น้ำตาลอีกทีหนึ่ง อืม ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิใส่ใบเตยเนาะค่ะ นี่ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ใบเตยเราปลูกเองค่ะพี่น้อง ใบเตยเราก็มี เสร็จแล้วนี่เราก็สิใส่ ขนุนสุกตามลงไปเลยเนี่ย มันก็สิเป็นก้อนๆแหน่จักหน่อยเดี๋ยวเราจั่งคนเนาะค่ะ ใส่ขนุนสุกลงไป อืม หอมมากเลย หอมใบเตยแล้วก็ได้กลิ่นหอมขนุนเนาะค่ะ เพิ่มความหอมเข้าไป อืม หอม เดี๋ยวเราสิปิดฝาไว้ค่ะ รอเพิ่นเดือดก่อนเนาะ มาค่ะพี่น้องกินนำกันค่ะนี่ เรียบร้อย ขนมหวานเห็ดตาโล่ค่ะพี่น้อง มันเป็นแต่หม้อกับข้าว